แค่เดสวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ วันนี้นะ ก็จะพาเพื่อนนะคะ ไม่กินก็เที่ยวเนาะมีอยู่แค่นี้เอง วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวนะ ตามรีวิวมาเหมือนกัน เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อ ก็มันไม่มีชื่อ ชื่อร้านค่ะทุกคนไม่ต้องงง search Google นะ พิมพ์ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีชื่อมันก็จะขึ้นมาเลย วันนี้เราจะพามากินกันค่ะทุกคน ก็กำลังเดินทางไปเนาะอยู่แถวตลิ่งชันนี่เอง ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีชื่อกันเลยจ้า งง ไปถูกไหมเนี่ย นั่นไงไม่มีชื่อก็อย่างเงี้ย ก็ทางจะวกวนนิดนึงนะมาทางตาม GPS นะ ไม่ต้องขึ้นทางด่วนนะทุกคนมันจะมีให้ขึ้นแบบทางด่วน แล้วก็ชิดซ้ายมันจะราชพฤกษ์นะคะทุกคน
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เขาบอกแล้วจุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย ต้องเปิด GPS มา นี่ถึงแล้วเนี่ยค่ะ ชื่อร้าน นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีชื่อ นี่ โอเค ก็เดี๋ยวเราลงไปกันเลยถึงแล้วนี่เลยค่ะ นี่ก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีชื่อตลิ่งชันนะ มันไม่ใช่ไม่มีชื่อนะ แต่มันเป็นชื่อนี้เองก็ ตามเข้าไปด้านในกันเลยจ้า ก็ทุกคนมาถึงแล้ว ได้โต๊ะได้คิวเลย ตอนนี้เรามาเป็นเวลาตอน เที่ยงครึ่งนะ คนจะเยอะนิดนึง ก็นี่เลยสั่งไปแล้ว อันนี้เมนูนะ ใหญ่มาก ก็มีหลายอย่าง มีเป็นกะเพราด้วยนะ มีกะเพราหมู มีกะเพราเนื้อ แล้วก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมีหลายอย่างเลย แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ แล้วก็ตอนนี้นี่เป็นกะเพราแต่เป็นกะเพราถาดนักเรียนก็เอ๋สั่งเป็นแบบนี้ หรือใครจะเป็นถาดแบบนี้ก็ได้ เอ๋ทำเป็นอันนี้สั่งไปนี้กะเพราถาดนักเรียนอันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรารอเมนูสั่งไป3อย่างก่อนเนาะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นไงบ้างนะ แต่ว่า คนเยอะ คนเยอะแต่ว่าเขาก็เว้นระยะห่างนะทุกคน แล้วก็วันนี้เราสั่งเป็นน้ำเก๊กฮวย เขาใส่มาแก้วแบบนี้น่ารัก
อร่อยไหม
อร่อยหอม เหมือนกินเก๊กฮวยตอนเด็กๆเลยอ่ะ อร่อย ก็เดี๋ยวรอกันแป๊บนึงนะคะทุกคน
ถ่ายเฉยๆครับ
อ๋อถ่ายอันนี้
ถ่ายไม่เฉยๆครับ เป็นทำเพจร้านอาหารครับ
นี่ค่ะ อ๋อไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ไม่รู้ เราถามไม่เฉย
อ๋อ
นี่น่ากิน
<laughs> ตกใจเลย
คุณครับคุณครับ
โอเคได้แล้วค่ะ
เยอะนะเนี่ย
นี่แบบธรรมดานะเนี่ย ทุกคนได้แล้ว อันนี้เส้นเล็กต้มยำอันนี้แบบธรรมดานะ แต่ให้เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้สั่งแบบธรรมดาไม่ได้สั่งพิเศษ เดี๋ยวเราชิมแบบไม่ต้องปรุง
โต๊ะสามค่ะ
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
น้ำซุปก็อร่อย
แล้วที่สำคัญนะบอกเลยว่าเยอะเยอะมากๆเยอะจริงๆกินแค่สั่งกินอันชามเดียวพออ่ะจริงไม่ใช่อะไรหรอกมันเยอะอ่ะ
อันนี้
แต่เมื่อกี้นี้พี่เขาแอบแบบว่าถ่ายทำไมอ่ะตกใจเลยอ่ะ คือไม่ได้มาถ่ายเขาแต่ถ่ายรีวิวอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องปรุง มาครบหมดแล้วสั่งไป3 อย่าง
มันจะมีแห้ง
หมูผักดี นี่อันนี้อร่อยน่าปรุง เดี๋ยวกินทีเดียวจะได้แบบว่ารีวิวทีเดียวอุ้ยอันนี้เส้นก็ดี
เออ
นี่สั่งบะหมี่มา ทุกคนอันนี้บะหมี่แห้ง น่ากินแล้วมันเป็นแบบเหมือนโบราณโบราณอะทุกคน มีลูกชิ้นมีหมู มีตับแบบสไลด์แบบนี้แบบที่ชอบนี่สั่งเป็นบะหมี่ แห้ง เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ย เขาปรุงมาแล้ว ไม่ต้องปรุงก็ได้นะเนี้ย สามรสแบบดี ต้องปรุงแล้วเลย
โต๊ะสองจ้า
ลูกชิ้นก็อร่อยนะ
แล้วเส้น ดี
ลูกชิ้นก็อร่อยลูกชิ้นดีเลยแหละ แล้วไม่แพงด้วย
ในเนี้ยมีเยอะมีไส้ มีตับ มีลูกชิ้น มีอันนี้
กล้วย
หมูกล้วย เป็นหมูสับปากช่อน อันนี้เป็นกะเพรานักเรียน เพราะว่ามันมาเป็นถาดหลุมแบบนี้แบบนักเรียนเคยกินกันมาตอนเด็กๆอ่ะเป็นหลุมแบบเนี้ยอาหารโรงเขาเรียกว่าโรงอาหารอ่ะ กินเลย ไม่ต้องปรุงเลย
อร่อยเหรอ
อืม
นี่ทำอร่อยทุกอย่างเลยวะ
แล้วข้าวอ่ะข้าวนุ่มมากข้าวดี
ของมะลิอันเนี้ย
อืม เนื้อ อืมอร่อย เนื้อน่าจะอร่อย
เออ สงสัยต้องสั่ง ต้องสั่งกับ
เป็นไง
เที่ยงจะสั่งอีก
อร่อยไหม เยี่ยมไหม
ก็ทุกคนกินอิ่มเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะต้องสั่งมาแล้วสั่งเพิ่มด้วยนะ กินจนอิ่มมากๆเลย แบบไม่ต้องปรุงเลยทุกคน แล้วก็จะตินะว่ามันไม่อร่อยสักอย่างหนึ่งก็อยากจะตินะ แต่ว่ามันไม่มีที่ติจริงๆทุกคนก็ แวะกันมากินกันเยอะๆ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวหากินอร่อยยากเนาะแล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมีต้มยำมีเย็นตาโฟมีน้ำใสมีต้มเลือดหมูมีข้าวอะไรเยอะแยะเลยก็สามารถมาสั่งได้นะเดี๋ยวเอ๋จะลงพิกัดไว้ด้านล่างเนาะก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะ ถ้ามีที่กินที่เที่ยวที่ไหนแบบอร่อยอร่อยก็จะมารีวิวให้ทุกคนนะคะตามมาเช็คอินตามเอ๋นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ โอเค อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย